ไตรสิกขา ศีลสมาธิปัญญา <coughs> มี ความสัมพันธ์เนื่องอาศัยกัน ในการ ปฏิบัติธรรม เข้มข้นต่อเนื่อง หกวันเจ็ดวันสิบวัน เราสามารถ เห็น ชัด ว่ามีความสัมพันธ์กันอย่างไร เมื่อเราถือศีล ศีลแปด นอกจากการงดเว้น จากสิ่งที่เป็นบาปกรรม ทั้งหลาย เรางดเว้นจากการ ใช้โทรศัพท์ งดเว้นจากการ พูดคุย เรื่องราวต่างๆที่จะ แทรกแซงเข้ามาในใจน้อยลง ถ้าอยู่ในโลก ก็มีของใหม่อยู่เรื่อย เรื่องบันเทิงเรื่องชวน สนุก บ้างชวน หดหู่ใจบ้าง เมื่อเรา งดเว้นจากสิ่งเหล่านี้ออกจากสิ่งเหล่านี้ อุปสรรคต่อ การฝึกจิตให้มีสติในปัจจุบันก็ลดน้อยลง เราจึงได้เห็น เราจึงจะเข้าใจ ว่าความสำรวม สำรวมอินทรีย์ มีผลต่อการปฏิบัติอย่างไร เมื่อเราเจริญสติ ต่อเนื่องทุกอิริยาบถ ความคิดที่เกิดขึ้น ที่ผุดขึ้น ก็เปลี่ยนไป ความคิดที่เป็นบุญเป็นกุศล ความคิดสำนึก ในบุญคุณ ของผู้มี อุปการะคุณต่อเรา มันก็จะผุดขึ้นไม่ตั้งใจหรอกมันเป็นเอง บางทีเรื่องที่เราเคยวิตกกังวลกันมาก <coughs> ระหว่างการ ฝึกจิต เราก็มีความคิดขึ้นมาว่าโอ้ มันเป็นเรื่องแค่นี้เอง เรื่องนิดเดียว ไม่ปล่อยวางดีกว่า และบางครั้งก็มี ความคิดขึ้นมา แวบขึ้นมาเลยว่า โอ้เรื่องนี้ ปล่อยไม่ได้นะ ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยนะ ต้องจัดการ คือมีการ ชั่งน้ำหนัก เรื่องต่างๆที่มันค้างๆอยู่ในใจที่เราเก็บกดที่เรา ข่มไว้ ผุดขึ้นมา ผุดขึ้นมาแล้วเราอย่าไปไม่ต้องไปคิดตามมากหรอก แต่ รับรู้ จำไว้ นี่คือสมาธิเป็นฐานของปัญญาความคิด ที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิต ความคิดที่รู้เห็นตามความเป็นจริง ตั้งแต่เรื่องในชีวิตประจำวัน มันเกิดขึ้น โดยมีสติเป็นเงื่อนไข เราภาวนาไปเราก็เข้าใจร่างกายตัวเอง มากขึ้น ไม่ได้หลงไหล ยึดติดกับร่างกาย มันแต่ก่อนนี่ว่ามันกายก็มันก็สักแต่ว่าธรรมชาติอย่างหนึ่ง เรายืม ดินน้ำไฟลมจากโลก มาสร้าง ใช้ชั่วคราว สุดท้ายเราสละ คืนให้โลก คืนดินน้ำไฟลมคืนให้กับโลก จิตเป็น ยืมใช้ชั่วคราว ไม่กี่สิบปี ก็คืนให้ธรรมชาติ มันก็แค่นั้นแหละ แล้วก็เข้าใจ เรื่องเวทนามากขึ้น เออ นี่คือสุขเวทนา นี่คือทุกขเวทนา นี่คือ อทุกขมสุขเวทนา โอ้ เป็นไปอย่างนี้ โอ้ ความจำเป็นอย่างนี้ ความคิดเป็นอย่างนี้ นิวรณ์เป็นอย่างนี้ โพชฌงค์เป็นอย่างนี้ วิญญาณรับรู้ ทางตาหูจมูกลิ้นกายมันก็เป็นอย่างนี้เอง นี่ว่ามาอยู่ในโลกที่เป็นจริง ไม่รู้จักชีวิตที่เป็นจริง พอเรารู้เราเห็น สิ่งเหล่านี้ตามความเป็นจริงมากขึ้น กิเลสทั้งหลายที่ เกิดจากอวิชชาความไม่รู้ ก็ค่อยคลี่คลายไป นี่แนวภาวนาแต่ละครั้ง ภาวนาอย่างไร ภาวนาหนึ่ง อยู่กับลมหายใจอยู่กับอารมณ์กรรมฐาน ในลักษณะที่ กิเลส ที่ยังไม่เกิดเกิดไม่ได้ ต้องฝึกต้องฉลาดในการป้องกันจิตในปัจจุบัน ป้องกันไม่ให้จิตเพลินอยู่กับความจำเพลินอยู่กับความคิด ไม่ให้จิตเปลอเปลอเคลิบเคลิ้มง่วงเหงาหาวนอน ไม่ให้ปล่อยให้ฟุ้งซ่านวิ่งไปวิ่งมา ที่เกิดนิวรณ์แล้ว ก็เป็นโอกาสที่จะ ฝึกในการปล่อยวางแบบไม่เสียดายมัน ฝึกให้มีสติ ให้มีสมาธิ ให้มีวิริยะ ความเพียรที่พอดี ฝึกให้โพชฌงค์ เกิดขึ้น ให้ได้สัมผัส นิรามิสสุขบ้าง อามิสสุขคือสุขที่เกิดจากการเสพ รูปเสียงกลิ่นรส สัมผัสต่างๆ เป็นความสุขที่ นำมาซึ่ง ทุกข์ในที่สุด สุขเพื่อทุกข์ แต่สุข ที่เกิดจาก และเป็น อาการเป็นเอกลักษณ์ของจิตที่ปล่อยวางกิเลส ไม่เกิดจากการกระตุ้นไม่เกิดจากการสัมผัส กับสิ่งนอกตัว เรียกว่าเป็นความสุขที่ไม่มี อามิส ความสุขนี้คือ สุขเพื่อสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป พุทธเจ้าบอกว่าความสุขแบบนี้ ไม่ต้องกลัว เป็นกำลัง แต่ไม่ใช่ว่ามันจะเกิดเพราะอยากให้มันเกิด มันเกิดเป็นผลของการกระทำที่ถูกต้อง จะน้อมจิตไป คอยปรับความเพียรให้พอดีกับความต้องการของจิตในขณะนี้ แล้วก็มีจิตคอยสังเกต สัมปชัญญะ คอย สอดแนม สัมปชัญญะเหมือน คิว ซี Quality Control ดูงานว่าใช้ได้ไหม มีอะไรต้องปรับปรุงแก้ไขบ้างไหม